นี่ครับจุดเริ่มต้นของสะพานฮะที่เรามาจาก บางแสนฮะมาจากอ่างศิลา นี่นะเริ่มแล้วนะ นี่นะสะพานชลมาร์ควิถีนะฮะ เป็นสะพานที่ข้ามทะเลยาวที่สุดในประเทศไทยนะนี่นะ นี่นะกำลังข้ามอยู่นะโน่นฝั่งซ้ายมือเห็นไหมฮะเป็นทะเลลิบๆเลยนะฮะเนี่ย สวยนะฮะสวย นี่นะจริงๆเขาเปิดมานานแล้วเป็นปีนะไม่ได้มีโอกาสมาสักทีแล้วก็บริเวณโอ้โห ข้างเดินนี่เขาจะมีตกปลาด้วยนะนู่นนะ มีนี่นะเป็นแหล่งพักผ่อนของชาวบ้านนะฮะนี่นะเหยื่อนะเหยื่อปลากด ใส่กุ้งอ๋อใส่กุ้งนะกุ้งธรรมดานี่นะ นี่นะ นี่ ก็ดูน่าสนุกนะถ้าบ้านใกล้ๆก็น่าจะมาตกบ้างนะผมก็ชอบตกปลานะ ตรงกลางสะพานก็จะมีที่จอดรถนะฮะเนี่ยตรงนี้ลานตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะฮะก็จะมีกาแฟบริการด้วยนะนี่นะ นี่นะเป็น ร้านอาหารที่เขาขายมาขายอยู่ นี่นะ อ๋อมันจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะเนี่ย ก็บริการเป็นไงพี่ขายดีไหมครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่เป็นไงขายดีไหม
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อ นี่นะก็เพิ่งมานะ ก็นี่นะ นี่นะตลอดแนวเดี๋ยวเขาจะตกปลาเยอะนะนี่ตรงนี้ก็มีนะ ตรงโน้นก็มีอีกนะโอ้นู่นหลายเจ้าเลยนะโน่น โอ้นะโอ้เป็นแหล่งตกปลาเมื่อก่อนนี่แต่แถวนี้เขาจะไปตกที่ อ่างศิลาที่แหลมแท่นฮะแต่ตอนนี้ที่นี่มันจะดีกว่า นี่นะ นี่นะปลาที่ได้มาน่ะโอ้นี่หลายตัวแล้วนะเนี่ย ปลากดนะ โอ้น่ากินเลยนะ พี่ใช้เหยื่ออะไรครับ กุ้งเหรอ ที่กินตกปลานี่ตลอดแนวนะนอกจากที่จะเป็นจุดตรงโน้นตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะเนี่ย ก็แสดงว่าปลามาชุ่มพึ่งปกติที่เขาบอกว่าที่นี่ปลารับแขกก็คือปลากดอันนู้นเยอะอีกแล้วนะอันนี้เยอะแล้วปลากดฮะแต่ถ้าเกิดว่าปลาใบปอจะต้องไปที่แหลมแท่นฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเนี่ยมีร้านอาหารมีอะไรมาขายอยู่นี่นะนี่นะ เป็นทิวทัศน์ที่สวยอีกแห่งนะฮะปลากดทะเลที่ก็ตกได้ว่าตัวใหญ่เลยนะตัวขนาดใหญ่เลยแล้วนะขมับขมับเลยนะ เขาบอกว่า นักตกปลาแถวนี้เขาบอกว่าการที่จะตกปลากดก็ต้องดูว่าถ้าน้ำทะเลมันขึ้นนะก็ต้องรีบมานะ ตกง่ายๆเหยื่อง่ายๆก็กุ้งธรรมดาเนี่ยนะตัดเป็นท่อนๆก็เกี่ยวมานะนี่ตัวใหญ่นะเนี่ยนี่วันนี้เราได้ประมาณ 4-5-6 กิโลแล้วนะ
เราน้ำมันขึ้น มันก็เป็นช่วงๆครับมันไม่ได้มาตลอด
นี่ครับนักตกปลาเขาบอกว่าการที่จะตกปลากดเนี่ย ก็ต้องดูด้วยนะฮะ
ถ้ามันเข้ามันไม่เข้า ถ้าน้ำมันหนุนสูงมันเข้า
ปลากดนี่จะมาพร้อมกับน้ำเลยถ้าน้ำสูงขึ้นเนี่ยปลากดก็จะเข้ามา แต่ตัวที่นี่ขนาดไส้ขนาดนั้นกี่ขีดนะโดยเฉลี่ยแล้ว
ก็ประมาณ4 ตัวโลครับ
4 ตัวโลกำลังกินเลยนะกำลังแกงส้มตรงดีเลยนะเนี่ย นี่นะนักตกปลาเขาเป็นแถวก็เป็น ที่พักผ่อนของชาวบ้านละแวกนี้นะฮะ นอกจากที่การเดินทางสะดวกแล้วจะมีสะพานสวยงามแล้วก็จะเป็นที่พักผ่อนของนักตกปลาอยู่ในท้องที่ด้วยบางคนก็มาไกลนะมาจากพนัสนิคม ก็มีนะ นี่นะก็ สีสันที่สะพานชลมาร์ควิถีนะฮะนี่นะนี่เป็นตีนสะพานนะฮะ